สบายดี มากินข้าวนำกันมาเนี่ย พอกับทรงแซ่บคือเก่ามามา จังหวะพิเศษเลยมัน ขนมจีนโมเมนต์กับพุ้นบ้านเฮาเลย มามามา แบบแซ่บๆกันเลยมันเนี่ย คักขนาด คักขนาด เมือกมันปาก กินอย่างก็คือแซ่บคือเก่า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะ